คำว่าศรัทธาเด้อ ศรัทธา คนที่ศรัทธานี่ส่วนมากนี่มีความเชื่อ มีความเชื่อที่มันตรงกับตัวเองที่เคยยึดไว้ ความเชื่อที่ตัวเองยึดไว้ ถือมั่นไว้ จากการได้ยินได้ฟังของตนเอง แล้วก็ลงความเห็นสรุปด้วยตัวเอง ว่าเป็นไปแบบนั้น นี่คือการใช้เหตุผลตรรกะ คาดคะเนว่าความน่าจะเป็น เป็นแบบนั้น เป็นแบบนั้น แล้วก็บัดนี้มาฟัง จั่งว่าไปฟังพระองค์ใดเทศน์ก็แล้วแต่ ไปตรงกับที่ตัวเองยึดไว้ โอ้ย เกิดความศรัทธา โอ้ย แม่นแล้ว โอ้ย ถูกแล้ว นี่ธรรมดาเด้ และศรัทธางมงาย จักว่า เฮาบ่ได้ศรัทธาไผเด้ บ่ได้เชื่อไผอีก จนตัวเฮาเองนั่นน่ะ แม้แต่ตัวเองก็ยังบ่ศรัทธาตัวเอง เฮาพิสูจน์ด้วยเอาตัวเฮาเองเด้ บ่มีศรัทธา บ่มีความเชื่อใดๆทั้งสิ้นสำหรับเฮา มีแต่ความจริงที่พิสูจน์ด้วยตัวเอง นั่นแหละ จึงบอกว่าเฮาบ่ แม่นไผสิมาศรัทธาหรือบ่ศรัทธาก็ซ่าง เฮาบ่เคยงึด เฮาบ่แคร์คำคน เฮาบ่สนคำไผ ศรัทธาทั้งหลายแหละ มันถก มันเถียงกันอยู่ เจ้าของบ่ได้พิสูจน์ความจริง เจ้าของบ่ได้มีความจริง คนส่วนมากกันเอาศรัทธาล่ะมาเถียงกัน องค์นั้นว่า องค์นี้ว่า พระพุทธเจ้าว่า องค์นั้นว่า สำนักนั้นว่า แต่ว่าตัวเองบ่เคยเข้าถึงความจริงเลย นี่ต่างหาก เฮาจึงบอกว่าเฮาบ่เชื่อไผ บ่สนคำไผ บ่สนคำคน เว้าไปเถอะ มึงสิเว้าแบบใด <coughs> แต่เฮาเอาตัวเฮาเองพิสูจน์ ถ้าถึงความจริงแล้ว มันก็จริงของมันนั่นแหละ มันก็บ่ถือไผเลยล่ะบัดนี้ มันก็บ่ถือไผ บ่เชื่อไผ บ่ศรัทธาไผ แม้กระทั่งตัวเอง เฮาเคยศรัทธา เฮาเคยเชื่อตัวเองมามากแล้ว เฮ็ดไปตามความเห็นของตัวเองนั่นแหละ เชื่อตัวเอง นั่นแหละ มันต้องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด เชื่อความคิดตัวเอง เชื่ออารมณ์ตัวเอง และศรัทธา <coughs> นะ คำสอนพระพุทธเจ้า ตอนเฮาฝึกหัด เฮาปฏิบัติ บ่ทันได้ปฏิบัติดอก เรียกว่าศึกษาอยู่ อ่านพระไตรปิฎก ตะกี้มันบ่ค่อยมี มันบ่หลายปานนี้เด้ มันมีฉบับของ ส.ธรรมภักดีเท่านั้นเด้ เป็นที่แพร่หลาย นั่นแหละ เจ็ดเที่ยว แปดเที่ยว อ่านแล้วก็เถียงอยู่พอส่ำนั้น นี่เอิ้นว่าศรัทธาอยู่บ่ บ่ได้ศรัทธาเด้ อ่านแล้วก็เถียงขัดแย้งอยู่พอส่ำนั้น เป็นไปบ่ได้ บ่จริง บ่แม่นดอก เนี่ย มันบ่ธรรมดาเด้ กว่าเฮาสิเข้ามารู้มาเห็นตามความเป็นจริงอะ เอาตัวเองแลก เอาชีวิตแลก เถียงเพิ่นตลอด แล้วจึงบอกว่าเฮาบ่ได้ศรัทธาอิหยังง่ายๆ ขนาดพระพุทธเจ้าเฮายังบ่เชื่อแหม คิดเบิ่งขนาดนั้นแหละ ภาษาหยังกับตัวเองสิเอาหยังมาเชื่อนะ จึงบอกว่าเฮาบ่เชื่อไผ บ่ศรัทธาไผ แม้กระทั่งตัวเอง เนี่ย ขนาดนั้นเด้อ